สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมโบราณนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมโบราณ อีกทีมงานหนึ่งนะครับ ของจังหวัดราชบุรีนะครับนี่ครับทีมงานนี้ ผมเคยพาทุกท่านมาชมแล้วนะครับ เคยพามาชมแล้วครั้งหนึ่งนานแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะมาเยี่ยมชม ทีมงานโบราณทีมนี้นะครับ นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้มาประมาณสองปีกับสองปีแล้วนะครับ ว่าณปัจจุบันนี้โบราณของทีมงานนี้ นะครับ มีโบราณเพิ่มเติมเข้ามานะจำนวนเท่าไหร่นะครับ มี โบราณเก่งๆที่เป็นดาวรุ่งหลายตัว หรือไม่นะครับนะครับ ครับเดี๋ยวให้ดูโบราณทีมงานนี้นะครับ นะครับ ซึ่งเบื้องต้นก็ขอขอบคุณทีมงานนี้ด้วยครับที่ อนุญาตให้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวให้ชมโบราณทีมงานนี้นะครับ นี่แหละครับมาแล้วนะครับโบราณทีมงานนี้นะครับ
อยู่ตรงนี้ก็ได้พี่ งูจะวิ่งผ่าน
เนี่ยนะมาแล้วนะครับโบราณทีมงานนี้นะครับโอ้โห นี่นะ มากันเป็นฝูงเลยนะครับเนี่ยเป็นฝูงเลย นะครับนี่นะ นะ โบราณทีมงานนี้คือโบราณบังนุน้องโก๊ะ นะครับ เนี่ยครับโบราณทีมงานนี้คือโบราณของบังนุนะครับ น้องโก๊ะของงูนะครับเนี่ยเนี่ย โอ้เยอะเยอะเยอะกว่าคราวที่แล้วเพียบมากมากมาเลยครับ คราวที่แล้วมาก็ไม่เยอะขนาดนี้ โอ้คราวนี้เยอะมากเลย <laughs> ผมคิดว่าเป็นวัว วัวฝูงไม่ใช่นะวัวฝูงนะครับเนี่ยวัวลานนั่นเลยนะครับเนี่ย เนี่ย รุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นจิ๋วมีหมดเลยนะ รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่รุ่นจิ๋ว โอ้มีทุกรุ่นเลยนะครับเนี่ย เนี่ย นะ อ่าก็พาท่านมา อัปเดตนะครับมา ดูอีกครั้งหนึ่งว่าโบราณของ บังนุเขางู นะครับเพิ่มเติมเข้ามาเยอะไหมนะครับผลงานเป็นยังไงบ้างครับ ฝากติดตามครับขอบคุณมากครับ